สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับวันนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงครับ เอฟ ซี เนาะฝันดีต่อวิกต่องวดครับพ่อแดงนี่เป็นวายเจ้าที่เจ้าทางโพ่นปวกครับพูนหมองกอไผ่พุ่นล่ะครับ เอฟ ซี เป็นเจ้าที่ชุดแดงอยู่โพ่นปวกครับมาบอกเลขสามตัวว่าสันครับ เอฟ ซี งวดนี้เอาไปจ้าจ๊ะครับว่าสันสิบ่ให้ฟิวสิไปเหยียบไปให้เลยครับ เอฟ ซี เด็ดแห้งสามตัวเนาะแต่งวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี หลุดครับพ่อแดงนี่เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวงมาบอก หกแปด มาออกเจ็ดแปดเนาะครับโอ้ยเอาก็ตามต่อครับให้กำลังใจพ่อแดงคือเก่าเนาะสามตัวก็เคยถูกมาแล้วครับเมื่อนี้ครับประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับต้องไปถามพ่อแดงครับว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางนี่คำคูณนี่มาให้เด็ดๆตัวไหนครับพ่อแดงครับเขียนใส่ในแขนครับ เอฟ ซี เขียนเลขใส่ในแขนตัวแดงจึงคืงครับไปรับชมกันครับทั้งพี่ครับพี่น้องหมาหอนทั้งคืนว่าสันสวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมตามต่อพ่อแดงคือเก่าครับ เอฟ ซี อ้าวแนวไหนครับพ่อแดงเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับพ่อแดง
โอ้ย ปู่เพิ่นมาเข้าฝันครับ
มาเข้าฝันเนาะ
ครับ เพิ่นได้เอาใส่แขนให้พร้อม
อืม อิหยังครับใส่แขน
แล้วตัวแดงจึ้งครึ่งพุ่นน่ะ
เขียนเลขใส่แขนให้เลย
ครับ
อืม
เพิ่นมาขอกินนั่นผสมเขียวหวานเด้
ขอกินบักสมเขียวหวาน
ครับ
ครับ
ผมเลยว่า โอ้บ่ทันได้มีเงินแล้วปู่ว่าซั่น
ครับ
เออบ่ทันได้มี เอาตัวนี้ไปซะก่อนว่าซั่น
ครับ
เทื่อมึงได้เงินมาซื้อมาให้กูกินเพิ่นว่า
ครับ
ปู่ว่า ผมก็เลยว่าเอ้า
อืม
เอาตัวหยังน่ะมาให้ว่าซั่นเอาแขนมาว่าซั่น
ครับ
เขียนใส่แขนเลย
เขียนใส่แขนเลย
ครับ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
ตัวแดงจึงคืง
ครับ
เพิ่นใส่ชุดหยังมาหาครับ
ชุดสีแดงอีกครับ
ชุดแดงอีก
ครับ
ครับผม
ใส่ชุดแดงมาก
ครับ
อืม
เพิ่นมันบ่เคยถีบจักเทื่อหรอกชุดเพิ่นนั่น
ครับ โอ้เพิ่นมักชุดแดงเนาะ
ครับ เพิ่นใส่แต่ชุดแดงเลยล่ะ
ครับผม
มายามใดก็ลางเทื่อก็ใส่ชุดขาว
อืม
ลางเทื่อก็ใส่ชุดแดงแต่ว่าชุดแดงนี่ถิ้มบ่ได้
ครับ อ้าวคันถ้าเข้าสามตัวงวดนี้สิซื้อชุดแดงให้เลย
อืม
สิแม่นอยู่ครับ ผมก็
ครับ
คิดว่าสิไปถวายเพิ่นอยู่
ครับ
จักชุดอยู่
ครับผม
อันเพิ่นว่า เอ้า เอาแขนมาว่าซั่นดึงแขนผมไปเลย
ครับ
เขียนใส่แขนผมเลยแดงจึ้งครึ่ง
จึงคืงเลย
ครับ
ครับ
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ครับ
ครับผม
เพิ่นเขียนใส่แขนผมเลย
ครับ
ตัวแดงจึ้งครึ่ง
สองตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะพ่อแดง
บ่ครับเพิ่นเขียนให้แค่นี้ล่ะ
อืม โอ้ให้ได้สามตัว
ครับ
ครับ
คือว่าเราสิกลับเอาก็ได้อยู่หั้น
ครับ กลับเอาอยู่ในนี้เนาะ
เพิ่น ครับสองตัวก็ได้
ห้าสี่สี่ห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด เนาะ
ครับ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เอ้า อยู่ในนี้ล่ะครับพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าจั่งใดให้กินส้มเขียวหวานเด้อเพิ่นว่า
อืม
ผมก็เลยว่าโอ้สิเอาเงินไสไปซื้อ
ครับ
ผมจนจนปัญญาว่าซั่นตั่ว
ครับ
จักสิเอาเงินไสไปซื้อมาให้เพิ่นกิน
อา เดี๋ยวสิให้เงินเองบ่ยากเนาะครับเอฟ
ปู่ว่า
ซี
อั่น เอ้า เอาแขนมาว่าซั่น
ครับ
เอาแขนผมไปตีตีแล้วเขียนเลยบาด
อืม ตีแปะ ๆ เลยก็เขียนเลย
ครับ
ครับ โอ้
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ครับ
อืม
เพิ่นก็เขียนใส่แขนผมเลย
งวดว่างหั้นพ่อแดงบอก หกแปด เนาะ หลวงปู่สวงเนาะมาใส่บาตรเนาะ
ครับ ครับ
คันถ้าซื้อขึ้นซื้อลงนี่ถือว่า โอ๊ย ถูกเลย
โอ้
บอก หกแปด เนาะ
ครับ
แต่เลขผีหัวขาดนี่ก็หลุด
หลุด
ครับ
ที่ว่า อั่น หลวงปู่ที่จั่งเข้าคัก
หลวงปู่สวง อันอัน
ครับ
หกแปด แต่มันออก เจ็ดแปด เนาะ
ครับ
อ้าว ตามต่อคือเก่าครับ เป็นผู้ที่เส้นแรงอาจารย์แดง แล้วก็ใกล้เคียงครับ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ก็ถามหาตามให้แหน่ว่าซั่นครับ งวดนี้เป็นปู่เจ้าที่เจ้าทางเนาะ เพิ่นอยู่ข้างโพนเนาะ
ครับผม
กอไผ่
ครับ
ครับ อ้าว ถามหยังบ่าวแต้มทองมีสามดาว ถามอยู่บ่
ค่ะเพิ่นเอาเลขมาแต่ไสเพิ่นได้บอกอยู่บ่คะ
ไสครับ
ปู่เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสคะ
เพิ่นไปเอามาแต่พู้นแหล้ว เพิ่นมาตีแขนผม เขียนใส่ให้ผมเลย
มาแต่ไสคะ
มาแต่อั่นพู้นน่ะกองสลากเขาพู้น
โอ้
อืม กองสลาก
เอามาแต่กองสลาก
ครับถือหนะครับ
ครับ
ถือแหน่พ่อแดง อ้าว กองสลากก็กองสลากเนาะครับ เอฟ ซี ล็อกไว้เหยียบไว้เด้อปู่สาธุ สาธุ เดี๋ยวล็อกไว้
ตัวนี้บ่พลาดดอกครับบาดนี้
บ่พลาดเนาะ
ครับ
บ่พลาดบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
เอ้า
มั่นใจเลย
มั่นใจ
เจ็ดห้าสี่
ครับ
ปู่เพิ่นมาเข้าฝันบอกแล้ว
เอามาเขียนให้เลย
ปู่เพิ่นเขียนให้เลยบ่ครับนี่
ครับ
ให้จ๊ะๆเลย
ครับ
ครับ
ยามมื้อเช้าผมจะล้างออก
โอ้ ยังเป็นห้อยเลย
ครับ
อืม เป็นห้อยซ้ำๆขีดไปบ่พ่อแดง
ครับ
อืม เอาฟังเบิ่งเอาครับ เอฟ ซี เนาะ กับพ่อแดงของเฮาปู่เจ้าที่เจ้าทางมาบอก เขียนใส่ในแขนครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับพ่อแดง
ขอบคุณค่
ครับผมครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ค
ะ
ให้รวยๆครับ
รับผม
ครับพ่อแดง
รวยๆกับพ่อแดงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทอง ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับพ่อแดงของเฮาครับเนาะ ตอนนี้พ่อแดงผีหัวขาดนี่ก็ยังบ่ได้มาบอกเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ปู่
อันนี้ปู่
อืม
ครับ คันถ้าปู่มาบอกก็มักจะแม่นคือกัน
ครับ
ครับผม อ้าว เอฟ ซี งวดที่ผ่านมามันหลุดก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะก็ให้กำลังใจพ่อแดงครับ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับคันถ้ามักตัวนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ ขอบคุณครับพ่อแดงสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ